สวัสดีครับ ผมกบนาครับ เมื่อนี้ครับผมมีตัวเลข ของ หลวงพ่อ เจ็ดสิบครับ มาบอกกับทุกคน เมื่อเมื่อกี้ครับหลวงพ่อเจ็ดสิบ เราถูกเลขศูนย์หกเก้าครับสามตัวโต๊ด ได้บ่หลายดอก เขาอั้นเพิ่นว่า งวดเนี่ย หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดเนี่ย ฟัง ตัวใหม่เลยเพิ่นว่า หลังจากที่เลขออกแล้วหลวงพ่อเจ็ดสิบเพิ่นมาฝันครับ มาฝันน่ะว่าผีน่ะมาถามว่า สิซื้อบ่ ผีถามกับพระว่า สิซื้อบ่ ซึ่งหลวงพ่อเจ็ดสิบครับตอบว่า พยักหน้านะเหมือนกับว่า พยักรับว่าซื้อ แล้วผีตัวนั้นครับ ก็มาเขียนเลขให้ครับ เขียนเลขให้ หูบ่ครับเขียนใส่ๆบงอื่นมีเยอะแยะบ่เขียน มาเขียนใส่ฝาบาทของหลวงพ่อเจ็ดศูนย์ บ่แม่นว่าฝา คือบาทตั้งอยู่แล้วก็เอาฝาบาทปิดเนาะ บนฝาบาทนะ เขียนเลขบนฝาบาท เอาเมจิกครับเมจิกอ่ะสีแดงๆนะมาเขียน หก ศูนย์ ห้า มาถามหลวงพ่อเจ็ดศูนย์ว่า สิซื้อบ่ หลวงพ่อเจ็ดศูนย์กับพยักหน้าปึ๊บสักครู่น่ะย่างถือปากกาเมจิกมาแล้วก็มาเขียนเลขหกศูนย์ห้าให้กับหลวงพ่อเจ็ดศูนย์ นี่ครับสั้นๆนะครับ สั้นๆเลยได้ใจความแต่ ตัวเลขมันยังไม่จบนะครับ อันนี้คือเลขผีบอก แต่ว่ามันมีเลขคำนวณของหลวงพ่อเจ็ดศูนย์นะครับ คือปกติสมัยตะกี้สามปีที่แล้วนะผมจะไปหาหลวงพ่อเจ็ดศูนย์เนี่ย งวดละสองครั้งด้วยซ้ำ ตั้งแต่เลขออกและก็ ก่อนโค้งท้ายครับผมจะไปบ่อยมาก ซุมือคือบ่ไปในกบหน้าอ๋อบ่มีเงินเติมน้ำมันรถครับ บ่แม่นครับคือซุมือเนี่ยคือ บางคนนะครับไม่เข้าใจคำว่า ส สภาวะ เกี่ยวกับ ความเป็นส่วนตัว หลายๆคนนะครับผมเข้าใจว่าทุกคนอยากได้เลขทุกคนอยากเห็นบรรยากาศทุกคนอยากได้อันนี้คือทุกคนต้องเข้าใจด้วยครับว่าการให้เกียรติ การให้การเป็นความส่วนตัวของแต่ละบุคคลเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ซึ่งของผมเนี่ยครับ ผมจะ เอาอะไรที่ว่าสะดวกสะดวกผมไม่ได้ว่าสะดวกผมไหนคือความสบายใจของแต่ละคน ผมเลยไม่ไป ผมไปบ่อย เจ้าอาวาสเพิ่นก็บ่พอใจ มัคคทายก กรรมการวัดก็ไม่พอใจ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ไม่ใช่ว่าทำให้วัด แบบเจริญรุ่งเรืองนะ มันมีแต่เสียหาย นี่คือเรื่องจริงครับ ผมบอกเนี่ยคือผมพูดจากเรื่องจริงนะ เพราะว่า แต่ละที่ที่ผมไปเนี่ยคือ มันมีทั้งทั้งข้อดี แต่ข้อเสียเนี่ยคือมันเยอะกว่า ภาพลักษณ์ ของหลวงปู่ภาพลักษณ์ของพระองค์นั้น มันก็ไม่ดีเท่าไหร่ อีกอย่างหนึ่ง ทายหอดวัด ทายหอดหยังเขาก็หูใช่ไหมครับ นอกจากเขาบออันนี้นอกจากไม่ศรัทธาแล้วก็มันมีแบบมีผลกระทบต่อศาสนาใช่ไหมครับเนาะ ก็คือคนถ้าต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยครับ ถ้าอยากได้เลขเราก็เอาแค่เลขก็ได้นะครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าแต่ละคนน่ะคิดเหมือนผมบ่ แต่ถ้าไม่คิดก็ไม่เป็นไรครับ แต่อันนี้คือผม ผมเจอมา ผมโดนมากับตัว ผมก็เลยคิดว่า อย่างน้อยผมก็สิ่งที่ผมทำไป ผมก็แก้ไข แก้ไข แก้ไขใช่ครับ แม่นบ่ครับ นั่นแหละครับ คือที่ไปที่มาว่า ประมาณนั้นนะ ผมก็เลยอยากเล่าให้ฟัง บางทีผมก็ไปเล่าให้ไผฟังได้ เป็นหยังคือบ่ไปบ่หันมือแน่กับประมาณนั้นครับ คือเมื่อกี้ครับ ผีถามพระว่า สิซื้อบ่แล้วก็มาเขียนเลขให้คือหกศูนย์ห้าอันนั้นคือเป็นเลขความฝัน ส่วนเลขคำนวณของหลวงพ่อ70ครับ เราเขียนให้ผมสามหาง คือเลข ศูนย์หกสาม หนึ่งหกสาม แล้วก็เก้าหกสามครับ นี่คือเลขของหลวงพ่อ70นี่คือคำนวณนะ นี่คือเลขคำนวณ ตามกำลังบอกกำลังวันคิดจากเลขออกแล้วก็มาคิดตัวนี้ครับ ศูนย์หกสาม หนึ่งหกสาม เก้าหกสามครับ แล้วก็เลขผีกันให้ครับ เม็ดเดียวหางเดียวคือหกศูนย์ห้า บางทีครับ ผมก็จะเห็นทุกคนเข้าใจว่า คือต้องเข้าใจนะครับนะ บางทีนะ บางทีเนี่ยผมเข้าใจครับว่าเราน่ะ ทำงานอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ว่า ผมเนี่ยคิดว่าการไปหาเลข บางเทื่อมันก็ ก็แล้วแต่คนครับ บางเทื่อก็สำหรับผมนะส่วนตัวผม ผมคิดว่าก็ไม่จำเป็น เพราะว่าเราเอาแค่ตัวเลข มาให้ตัวได้พิจารณา แล้วเลขมันเข้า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  มันก็เข้าเหมือนกันเห็นไหมครับ บ่แม่นว่า ถ้าหากว่าเพื่อนให้ผมไปเนี่ย ผมก็ขี่รถไปปื๊ดไปถ่ายได้เหมือนปกติครับ แต่ว่ามันก็เหมือนหลายๆอย่างครับ เคยบ่ครับ อย่างเช่นว่าเออ หลวงพ่อนั่นหลวงปู่นั่นหายไปไสวะ ไม่ใช่ว่าแกไม่ให้ถ่ายนะ บางเทื่อเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหานั่นนี่มีบ้าง ก็ต้องให้ความเป็นส่วนตัวบ้างเห็นไหมครับ ให้ภาพลักษณ์ของวัดเวิร์ดแต่ละคนทีนะ ไม่ใช่แค่พระสงฆ์องค์เจ้า อาจจะเป็น ของแต่ละคนสินะแม่นบ่ครับผมคิดว่าหลายๆคนครับที่ฟังอยู่อาจจะมีพี่น้องของใครแต่ละคนเหมือนกันครับที่ว่าบอกเรื่องเลขเรื่องหวยแล้วเราอาจจะมีผลกระทบมันมีจริงนะครับถึงไม่ใช่ตอนนี้แต่มันก็อาจจะมีผลข้างเคียงเล็กๆน้อยๆมันก็บางทีมันก็อาจบ่สำคัญครับแต่บางทีมันก็สำคัญจริงนะสำคัญจริงเพราะว่าผมเจอมากับหลายหลายหลายเคสหลายคนหลายเหตุการณ์ครับผมก็เลยว่าอย่างนั้นผมแค่แค่คุยผ่านกันแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังดีกว่าคนที่ใกล้ชิดผมครับจะรู้ว่าผมเนี่ยบ่แม่นว่าผมมันผมโทรคุยเนี่ยนะไม่ใช่ผมแค่โทรคุยครับผมเนี่ยไปถึงที่นะครับแล้วก็ไปคุยกันแล้วก็เอามาเล่าผมขับรถไปถึงอำนาจเจริญผมขับรถไปฮอดมุกดาหารครับเพื่อไปเอาตัวเลขเพื่อไปฟังความฝันแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายว่าผมขี่รถไปฮอดมุกดาหารนะครับผมไม่ได้บอกครับแต่ว่าผมก็สุดท้ายผมไปฟังเสร็จปุ๊บผมก็เอามาเล่าแบบนี้เหมือนเดิมก็บางทีนี่ครับบางทีปิดทองหลังพระเนี่ยบางคนไม่เห็นเนาะว่าเฮาเฮาไปเนี่ยบางคนก็เห็นแต่ว่าคนบ่เห็นออกนอกพื้นที่แน่บ่ไปหาแน่จริงๆแล้วผมไปครับแต่ว่าแค่ไม่ได้บอกว่าผมอยู่นั่นอยู่นี่เฉยๆครับบางทีครับบางคนจำทะเบียนรถผมได้ครับพุ่นผมโพฮอดสุรินทร์ก็มีพุ่นผมโพนั่นโพนี่ก็มีสินะครับแต่ว่าเหมือนเหมือนกันครับบางทีผมอ่ะเอาเป็นว่าคือเราหาตัวเลขให้ทุกคนได้พิจารณาดีกว่านะครับนะบางคนก็เข้าใจบางคนก็ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรครับผมก็เข้าใจนะครับนะว่าการหาเลขอยากให้ทุกคนได้ได้เพลิดเพลินเกี่ยวกับอรรถรสในการรับชมแต่ว่าสำหรับผมนะผมสำหรับผมความคิดผมนะผมคิดว่าผมผมคนนั้นสะดวกแบบนี้ผมสะดวกแบบนี้ก็ก็ประมาณนี้ครับนะครับนะเอาเป็นว่าความสะดวกของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันผมก็เข้าใจทุกคนครับแต่ว่าผมอยากเน้นตัวเลขมากกว่ามือนี่คลิปนี่ของหลวงพ่อเจ็ดสิบเนี่ยผมก็ถือหนักเหมือนกันกับหลวงพ่อเจ็ดสิบครับเพราะว่าเล่ากับเป็นญาติผมเหมือนกันผมก็เลยถือเหมือนกันนะครับผมก็เลยขออธิบายให้ทุกคนเข้าใจคลิปนี้สินะเอาเป็นว่าให้ทุกคนถูกเลขจากคลิปนี้ครับนะครับ